เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นที่โรงเรียนเก่าของผม ผมมีเพื่อนสนิทคนหนึ่ง มันชื่อว่าบอย ไอ้บอยคนนี้มันเป็นคนขี้แกล้ง มันชอบแกล้งเพื่อนๆให้ตกใจอยู่เสมอๆ ผมกับมันก็สนิทกันมาก และผมก็จะคอยรวมหัวแกล้งเพื่อนๆไปพร้อมกับมัน มันก็สนุกดีนะ พวกเพื่อนๆเองก็ฮาแตกกันทั้งห้อง เราเรียนด้วยกันมาเรื่อยๆ จนพวกเรากำลังจะจบม.6 เลยมารวมตัวกันทำหนังสือรุ่นที่โรงเรียน ในระหว่างที่รอเพื่อนไปซื้อข้าวเย็นอยู่นั่น พวกเราก็ผลัดกันเล่าเรื่องน่ากลัวน่ากลัวของโรงเรียนแห่งนี้ ก็เล่าไปเรื่อยๆว่าในห้องดนตรีไทย มันมีอะไรหลอนๆ อาคารหลังนู้น อาคารหลังนี้ มีคนเจอผีแบบนู้นแบบนั้น แต่ที่น่ากลัวที่สุด น่าจะเป็นเรื่องเล่าของลุงยาม ซึ่งแกก็อาศัยและก็ทำงานที่นี่มาเป็นสิบสิบปี แกบอกว่าอาคาร5นี่แหละเฮี้ยนที่สุด โรงเรียนแห่งนี้ก็เป็นโรงเรียนที่มีพื้นที่กว้างขวางมาก อาคารเองก็ใหญ่โตและก็มีหลายชั้น แต่มันผิดกับจำนวนนักเรียนที่ในตอนนั้นมีอยู่ไม่ถึงพัน เวลายามดึกสงัด โรงเรียนแห่งนี้ก็ราวกับว่ามันเป็นโรงเรียนร้าง เขาว่ากันว่าตอนที่สร้างโรงเรียนนี้ขึ้น มีคนงานก่อสร้างล้มตายไปหลายต่อหลายคน เวลาที่ครูเข้าเวรหรือว่าลุงยามเดินตรวจตราตามอาคารต่างๆในยามค่ำคืน มักจะเจออะไรแปลกๆอยู่เสมอๆ บางก็เห็นสัตว์มาป้วนเปี้ยนอยู่บนอาคาร ถ้าเป็นนก ถ้าเป็นแมวก็จะไม่สงสัยเลย แต่นี่มันเป็นหมา หมาตัวสีดำ พอไล่มัน มันก็กระโดดหายไปในความมืด บางก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม ราวกับว่ามีใครกำลังนั่งทำอะไรอยู่ แต่พอสาดไฟฉายไปใส่ ก็พบเพียงความว่างเปล่า และนั่นเอง หลังจากที่เจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆเข้า ทางโรงเรียนจึงห้ามไม่ให้ใครขึ้นไปบนอาคารเรียนในยามค่ำคืนเด็ดขาด หลังจากกินข้าวเย็นเสร็จ จัดรูปแบบหนังสือเสร็จ จู่ๆหัวหน้าห้องเจ้ากรรม ดันบอกว่า ลืมอัลบั้มรูปภาพของทุกคนไว้บนอาคาร5พวกเราทั้งหมดก็เงียบ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวสุดสยอง ออกมาจากปากของลุงยามแล้ว ก็ไม่มีใครกล้าขึ้นไปเอาสักคน แต่ทว่าไอ้บอย ไอ้บอยมันทะลึ่งอาสา ทำไมถึงว่ามันทะลึ่ง มันบอกว่ามันจะให้ผมไปเป็นเพื่อน ความจริงผมเองก็ไม่ใช่คนกลัวความมืดอะไร เรื่องผีสางผมก็ไม่เคยเห็น อาจจะเคยได้ยินเสียงระนาดดังออกมาจากห้องดนตรีไทยอยู่บ้าง แต่ผมก็คิดว่าผมคงหูฝาดไป เฮ้ย เอาวะ ไปก็ไป ถ้าไม่เอาลงมา หนังสือก็จะไม่เสร็จ ผมจึงไปติดสินบนลุงยามด้วย M100 1 ขวด และก็ 40 ดีกรี 1 กัก แลกกับการยืมกุญแจประตูทางขึ้นอาคาร ลุงยามบอกว่า เฮ้ย ไอ้หนุ่มอย่าไปคิดอะไรมาก มันก็แค่เรื่องเล่าที่ผ่านหูของหลายๆคนมา มันก็มีพิเศษใส่ไข่ ต่อเติมเรื่องราวให้มันน่ากลัวขึ้นเฉยๆ อันนี้ไฟฉาย และห้ามเปิดไฟตามอาคารนะ ถ้าครูเข้าเวรรู้เข้า มันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้ ผมกับไอ้บอยก็ได้ไฟฉายมาคนละอัน ระหว่างที่กำลังเดินข้ามทางเชื่อมจากอาคาร3ไปอาคาร5ไอ้บอยดันบอกว่า เฮ้ย มึงไปก่อนเลย คือว่ากูปวดฉี่ว่ะ เดี๋ยวตามไป เฮ้ย ให้มันได้อย่างงี้สิ ผมคิดว่าไอ้บอยมันต้องวางแผนแกล้งอะไรผมอยู่แน่ๆ พอถึงลิฟต์ในอาคาร5ผมสังเกตเห็นว่าลิฟต์มันกำลังขึ้นไปยังชั้นที่ผมจะขึ้นไปเอาของ ในตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไร ผมก็กดเรียกลิฟต์ให้มันมาชั้นที่ผมอยู่ พอเข้าไปยืนนิ่งๆในลิฟต์ มันก็ทำให้ผมคิดได้ว่า เอ๊ะ ใครมันมาเรียกลิฟต์ไปชั้นนั้นวะ หรือว่าใครกำลังขึ้นลิฟต์ไปชั้นนั้น ผมคิดไปก็ขนลุกไป เมื่อถึงชั้นที่ผมจะไปเอาของแล้ว ทั้งชั้นมันก็เงียบเชียบ อาคารเรียนในตอนกลางคืนนี้มันช่างวังเวงและน่ากลัวเสียเหลือเกิน ได้ยินแค่เพียงเสียงลมพัดประตู เสียงลมพัดหน้าต่างดังลั่นเอียดอาร์ต เมื่อไปถึงห้องแล้ว ผมก็ต้องตกใจ นั่นมันเงาใครสักคนกำลังทำอะไรอยู่ ผมรีบสาดไฟฉายไปที่เงานั่นทันที และผมก็พบว่า ไอ้บอยนั่นเอง นี่มันลงทุนแอบวิ่งแซงหน้าผมขึ้นมา และก็รอมาทำให้ผมตกใจ เฮ้ย นี่ไอ้บอย นี่มึงเล่นกูอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย กูตกใจหมดเลย บ้า เฮ้ย มันหันมามองหน้าผม ยิ้มเชิงชอบใจ ก่อนที่จะเดินออกจากห้องไปตัวเปล่า ผมจึงตะโกนไล่หลังไปว่า เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมไม่เอาอัลบั้มรูปไปด้วย ไอ้นี่มึงจะแกล้งกันถึงหยดสุดท้ายเลยหรือไงวะ โอ้ยโทรศัพท์ทำกูตกใจหมด ผมรีบรับสาย ฮัลโหล ปลายสายก็ตอบมาว่า เออฮัลโหลนี่กูบอยนะ มึงโดนกูหลอกให้ขึ้นไปคนเดียวซะแล้ว <laughs> ว่าแต่มึงขึ้นไปทำอะไรนานจังวะฮัลโหล ฮัลโหลอย่างเงียบสิเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหล แล้วตะกี้ใครวะ ก็จบไปแล้ว